พบกับรายการพามือใหม่ไปซื้อบ้านกับสอแสงทองการช่าง CENTRO ราชพฤกษ์สวนผัก เป็นโครงการบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ยูนิต มีแบบบ้านให้เลือก หก แบบ มีพื้นที่ใช้สอยเริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ถึง สามร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตร ขนาดแปลงที่ดิน ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไป ที่ตั้งโครงการ CENTRO ราชพฤกษ์สวนผัก ตั้งอยู่บนถนนบางกรวย จงถนอม ตำบลวัดชลอ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ตัวโครงการตั้งอยู่บนทำเลที่เชื่อมต่อเส้นทางสำคัญหลายเส้นทาง ทั้งถนนราชพฤกษ์ ถนนนครอินทร์ หรือถนนบางกรวยไทรน้อย หรือยังสามารถเดินทางโดยรถไฟฟ้าได้อีกด้วย อีกทั้งบริเวณโดยรอบยังใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกอีกมากมาย ทั้งห้างสรรพสินค้าหรือคอมมูนิตี้มอลล์ชื่อดัง เช่น CENTRO ปิ่นเกล้า The Crystal เอส บี ราชพฤกษ์ โฮมโปรราชพฤกษ์ และ The Walk ราชพฤกษ์ค่ะ Facility ภายในโครงการครบครัน อาทิ คลับเฮาส์ สระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนสเซ็นเตอร์ สวนสาธารณะขนาดใหญ่ สนามเด็กเล่น bike lane ระบบความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าออกโครงการด้วยคีย์การ์ด Access กล้อง ซี ซี ที วี และรั้วรอบโครงการสูงถึง สองจุดห้า เมตรเลยค่ะ โครงการมีแบบบ้านให้เลือก หก แบบ ได้แก่ แบบบ้านสตาร์ลี่ มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น และที่จอดรถ สอง คัน แบบบ้านแมกนิจูด มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องนั่งเล่น และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านซันชาย มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อย ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ห้องนั่งเล่น และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านเมอร์ซี่ มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก สอง ห้องนั่งเล่น และ สาม ที่จอดรถ แบบบ้านบราโวบี มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น และ สอง ที่จอดรถค่ะ และแบบบ้านลูน่า มีพื้นที่ใช้สอย สามร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก สอง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องพระ หนึ่ง ห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำในตัว และที่จอดรถ สาม คัน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร หนึ่งหกสองสาม หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตโครงการที่น่าสนใจ ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆค่ะ และหากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโครงการ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นโครงการในย่านไหน ทำเลใด อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ